ป๊าดอีพ่ออีแม่เมียทำกับข้าวเป็นมาก ตัวนี้พี่น้องแกงเป็ดย่างเมียทำให้ โอ้ย แซ่บ โอ้ย อืม จวด อร่อยมาก รู้ไหมสาวกาฬสินธุ์ทำยังไง ทำเป็นไหม อยากรู้ไหมทำยังไง ตามมาดูคลิป อืมสามีก็ดีใจด้วย
มาดูวิธีทำอีกครั้งหนึ่งแกงเผ็ดเป็ดย่างกับพี่ติ๋วค่ะมาดูเครื่องปรุงค่ะก็จะมีเป็ดนะคะแล้วก็กะทิเราใช้กะทิ กล่อง สับปะรด มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ด น้ำปลาน้ำตาล ใบมะกรูดโหระพา พริกชี้ฟ้า ชูรสนิดนึงเกลือค่ะ หลังจากที่เราเอาหม้อให้มันร้อนนิดนึงนะคะเราก็จะใส่ กะทิค่ะมันจะไม่มีเห็นไหมคะเราจะไม่ผัดกับน้ำมันนะผัดกับหางหัวกะทิเลย รอให้เขาแตกมันก่อนค่ะ เห็นไหมคะหลังจากที่เราเคี่ยวมันก็แตกมันแบบนี้เราใส่น้ำพริกลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ความเผ็ดน้อยเผ็ดมากพี่ติ๋วใช้ใส่สองช้อนโต๊ะนิดๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่อยๆค่ะค่อยๆเคี่ยวนะ จะเติมน้ำหัวกะทินิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องเนาะ รอให้เดือดอีกทีหนึ่งก่อนค่ะ เรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะ ชูรสนิดนึง เกลือค่ะ น้ำปลา ใบมะกรูด แล้วก็จะใส่สับปะรดลงไปค่ะ มะเขือเทศสีดา ส่วนเป็ดรอแป๊บหนึ่งค่ะเป็ดรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ปรุงได้ที่ก่อนค่ะแล้วค่อยใส่เป็ดทีหลังมันจะได้ไม่ แตกมันจะได้ไม่เละ เดี๋ยวเรามาใส่เป็ดกันค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะเป็ดเราเยอะนิดนึงวันนี้ ไล่แจกเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะเราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว แกงเผ็ดเป็ดย่างยังไม่เสร็จนะเราเติมลงไปเลยค่ะพริกชี้ฟ้าที่เราหั่นไว้นะคะ ส่วนโหระพารอแป๊บนึงค่ะรอให้เดือดก่อนค่ะ หลังจากที่มะเขือเป็ด เคี่ยวไปจนเปื่อยจน เดือดนะคะเราก็จะมาเติมโหระพาขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะหอมเยอะโหระพานะคะ วันนี้ไม่พูดผิด นี่ค่ะแกงเผ็ดเป็ดย่าง ง่ายๆสไตล์พี่ติ๋วเลยค่ะแบบพี่ติ๋วเลยนะคะสูตรใครสูตรมันค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะ ทำตามพี่ติ๋วได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้พวกเราหน่อยนะคะจะได้มีเมนูใหม่ๆมาให้ดูอีกค่ะสวัสดีค่ะ